อย่างหลวงพ่อที่หลวงพ่อพูดเนี่ยมันพูดจากการที่ที่เรา เราปฏิบัติหมายถึงว่าตัวหลวงพ่อเนาะ ปฏิบัติปฏิบัติตามคำสอนทำอะไรเงี้ยแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยตัวเอง อย่างเมื่อกี้นะที่ที่หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดว่าเนี่ยพลิกมืออย่างเงี้ยมันก็รู้อยู่แล้วมันรู้แล้วอะนะ ทีเนี้ยเราก็ลองทำไงหลวงพ่อก็ทำเยอะจริงๆเดี๋ยวจะลองอธิบายให้ฟังนะหลวงพ่อก็ทำแบบเนี้ย แล้วก็ก็สังเกตเรียนรู้เขาเรียกว่าเป็นธรรมวิจยะนะคือมีการแบบอย่างแยบคายมากๆเลย พูดถึงเรื่องรู้ใช่ไหมพูดถึงเรื่องรู้เนี่ยเราก็ทำแบบเนี้ย เหมือนกับมันคุยอยู่คนเดียวเนี่ยเรื่องรู้เองคือมันจะมีคำถามว่า รู้รู้เออมันก็เข้าใจเรื่องรู้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เข้าใจเรื่องรู้ แล้วมันก็เข้าใจไปอีกว่าไอ้รู้เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้พูดนะ แต่ไอ้ที่กำลังพูดอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่บอกว่ารู้แล้วรู้แล้วเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งเนี่ย ไอ้นั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งอ่ะ แต่ก็รู้ได้อีกว่ามันมีการพูดอ่ะ ก็เลยทำอย่างเงี้ย เหมือนกับจะเข้าใจเรื่องรู้น่ะ ทำเพื่อศึกษาเรื่องรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่รู้อ่ะ ทำไปทำไป มันก็ มันก็แยกได้อ่ะระหว่างสิ่งถูกรู้กับรู้อ่ะ นี่นี่คือเล่าให้ฟังอ่ะเนาะ ทีเนี้ยถ้าถ้าเราเราเราไม่ละเอียดแบบนี้มันมันมันจะแบบ มันไม่ลึกซึ้งมันมัน มันเหมือนกับเป็นความรู้ของคนอื่นหมดเลยอ่ะ แต่ว่าเป็นอย่างนี้มันเป็นความรู้ของของจากการเรียนรู้ด้วยตนเองอ่ะ คือถ้าถ้าเทียบกันสมัยก่อนนะทำแบบนี้มันมันก็อยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้อะไรเนาะ แต่เมื่อศึกษาเยอะๆหลายๆปีเข้าเนี่ย มันก็รู้ขึ้นเลยว่ามันไม่มีผู้รู้อ่ะ <laughs> มันมีแต่คือไม่มีตัวตนของผู้รู้ มีแต่ นี่เออมีแต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวตนของผู้รู้ไม่มีรู้ที่พูดจริงๆรู้มันก็พูดไม่ได้อ่ะเพราะที่พูดได้อ่ะมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ กำลังบรรยายกำลังพูดและตัวนี้ก็เป็นสิ่งถูกรู้เนี่ยพูดไปพูดมามันก็ทวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็เข้าใจได้ว่า อะไรคือสิ่งถูกรู้อะไรคือรู้ แล้วก็มันก็ลึกลงไปอีกว่าแล้วไอ้เรื่องทุกข์ล่ะไอ้เรื่องทุกข์ที่เขาเรียกว่าทุกข์อ่ะ มันก็เข้าใจอีกว่าทุกข์เนี่ยก็คือ เป็นอาการเนาะเป็นอาการแบบนี้เขาก็เรียกว่าทุกข์ แต่ถ้าไม่ใส่ชื่อของมันไม่ใส่ชื่อลงไปอ่ะ มันก็เป็นศูนย์อ่ะคือคือถ้าไม่ใส่ชื่อลงไปลองพิจารณาดูสิถ้าไม่ใส่ชื่อลงไป มันจะเป็นอะไรมันก็บอกไม่ได้ เนี่ยเนี่ยบางทีมัน โอ้ยทำเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังวิจัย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 ไอ้ตรงนี้หลวงพ่อก็เลยเรียกว่าเป็นธรรมวิจยะ พิจารณาอย่างแยบคายอ่ะ แล้วต่อมาเวลาชีวิตประจำวันเวลามันมีปัญหากับชีวิตอ่ะเช่นรู้สึกว่าโศกเศร้าเสียใจเนี่ย ก็ต้องพิจารณาอีกธรรมวิจยะอีกว่า ความเสียใจเนี่ยก็คืออาการแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย มันก็เป็นอาการนะแล้วใครเป็นคนบอกว่าอาการเอาก็ไอตัวความคิดนั่นแหละมันก็บอกว่านี่คืออาการ ไอตัวรู้มันก็รู้รู้ทั้งอาการรู้ทั้งความคิด สุดท้ายก็ตัวคิดมันก็คิดไปเรื่อยแต่มันก็ถูกรู้ไปเรื่อยเหมือนกันนะ โอ้ยทำงานตรงนี้มัน <laughs> อันนี้คือคือเล่าให้ฟังอ่ะ ทีนี้พวกเราถ้าถ้าเผินเผินเกินเนี่ยมันมัน มันไม่ลึกซึ้งอ่ะเผินเผินเกินก็คือเหมือนกับว่า อาจารย์หลวงพ่อก็พูดให้ฟังอีกว่าสมมติเอาแต่สบาย นั่งแช่อิ่ม ไม่ต้องรู้อะไรสบาย มันไม่เกิดปัญญาไงเพราะว่ามันขาดธรรมวิจยะ ขาดเรื่องการโยนิโสมนสิการ ว่าไปแล้วเนาะมันก็เป็นการทำงานทางจิตเนาะ
ค่ะ
จิตที่ไม่ได้เสพสุขไม่ได้เสพความสบายเนี่ยแต่เป็นจิตที่ออกมาเรียนรู้ออกมาสังเกตออกมา พิจารณานี่พวกนี้จิตทั้งหมดอ่ะมันมีตั้งหลายจิตเลยนะ จิตพิจารณา จิตที่คิด จิตที่โยนิโสมนสิการจิตที่ตั้งมั่นจิตที่มีสติ ก็คือจิตทั้งนั้นน่ะแต่ว่ามันทำหน้าที่เลย มันกระจายร่างออกมาทำหน้าที่อย่างนี้ทำหน้าที่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ละตัวน่ะมันก็คือถ้ารวบรวมก็คือจิตนั่นแหละ แต่มันทำหลายหน้าที่ และไอ้จิตพวกนี้มันทีละขณะนะ มันทีละขณะนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันเที่ยงอะมันทีละขณะเลยจิตนี้ทำปุ๊บจบทำจุ๊บ <laughs> มันก็ออกมาทำติดแล้วก็จบทำจบคือเป็นจิตเกิดดับอ่ะ เราว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงตรัสรู้ได้เพราะแยบคายแล้วไปอยู่คนเดียวใช่ไหมล่ะ อยู่คนเดียวนี่แหละมันเหมือนกับว่าไม่ต้องฟังใคร ไม่ต้องเอาตามคำแนะนำของใครแต่ว่า ทำด้วยตัวเองอ่ะเออมันทำด้วยตัวเองแล้วมันก็กลายเป็น รู้เองเห็นเองเข้าใจเอง เห็นไหมเป็นเองเลยทีเนี้ยเป็นเองเลยอ่ะถึงบอกว่ามันไม่มีผู้บอกไงตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง เพราะฉะนั้นพวกเราที่ทำเนี่ยที่ทำเนี่ย พื้นฐานก็คืออาศัยความรู้ของคนอื่นเนาะถ้าไม่ถ้าไม่ฟังมาก่อนเราก็ไม่รู้วิธีเหมือนกันพอฟังเสร็จแล้วก็ต้องไป ไปด้วยตนเองด้วยตนเองด้วยตนเอง เข้าใจเองไม่เข้าใจเองทุกเอง ทำมากก็เครียดเองหยุดทำมันก็สบายเองโอ้มันรู้ไปหมดอะค่ะเนี้ย แล้วไอ้รู้นั้นก็กลายเป็นจิตรู้ขึ้นมาใช่ไหมเป็นจิตที่รู้ นอกนั้นนะเป็นเป็นสิ่งเป็นจิตเหมือนกันแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้เป็นจิตรู้เป็นจิตที่รู้แจ้งเป็นจิตที่รู้จริงเป็นจิตที่ รู้ว่าพ้นทุกข์แล้วดับทุกข์ได้จริงเป็นจิตบริสุทธิ์โอ้ยนั่นก็เป็นชื่อใหม่ขึ้นมาเนี่ย บางทีเฮ้ยตายได้ดีกว่าวะเยอะเกิน ว่าคนปฏิบัติท้อแท้เนาะ ไม่ไหวแล้วตายได้ดีกว่า ก็พักสิถ้ามันไม่ไหวก็เป็นจิตพักสิใช่ไหมจิตเขาเรียกว่าเข้าภวังค์อ่ะ อ่าจิตเข้าภวังค์ก็คือ หยุดก่อนคือไม่รู้ไม่ชี้ก่อนชั่วคราวแต่อย่าไปให้มันถาวรไง โอ้พักก่อนมันเครียดได้อะมันมันมันขยันไงดำเนินทางจิตถึงก็บอกว่ามีทั้งสมถะมีทั้งวิปัสสนา สมถะก็คือเป็นจิตที่พัก วิปัสสนาก็คือจิตที่แบบ
พิจารณา
พิจารณาศึกษาให้มันเกิดปัญญา ก็สลับแล้วรวมแล้วก็คือพัก สลับกับเนาะพิจารณาเนี่ย ถ้านึกอะไรไม่ออกนึกถึงแบตเตอรี่รถยนต์อะ ใช้งานไปด้วย พักไปด้วย คือชาร์จไปด้วยเออใช้งานไปด้วยชาร์จไปด้วยบางทีมันก็ต้องมัน มันก็ไม่ได้ใช้งานตลอดเวลาใช่ไหมรถวิ่งอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีปิดสวิตช์ต้องพักอยู่แล้วอะโดยกฎธรรมชาติอะ แล้วก็ชาร์จอ่าชาร์จชาร์จชาร์จปุ๊บ ชาร์จ มีพลังงานก็ทำงานได้ต่ออีกอันเดียวกันเนาะชั้นใดชั้นนั้นนะ
ถ้าถ้าใช้ความคิดอย่างเดียวหรือพิจารณาอย่างเดียวมันฟุ้งซ่านใช่ไหม
มันโอ้ยฟุ้งซ่านมาก
ฟุ้งซ่านมันต้องใช้สมาธิช่วย
ใช่ใช่ใช่ ก็เห็นจริงๆนะ ก็เห็นจากตัวเองแล้วว่า เวลาพิจารณามาก มันฟุ้งซ่านมากฟุ้งซ่านชนิดที่แบบ แบบมันมั่วมากอ่ะมันมั่วมันสับสนอ่ะ ตรงนี้ก็ต้องหยุดพัก ครูบาอาจารย์ท่านพูดเนี่ยใช่เลยพิจารณามากฟุ้งซ่าน ต้องหยุดสลับกัน แล้วก็พอเราทำเป็นเนี่ยมันเลือกใช้งานได้ไง ถ้าฟุ้งซ่านมากก็อ่าพักนิดนึง
พัก
พักพอให้จิตที่มันมีกำลังเนาะให้มันกลับมาสู่สภาพที่มัน มันหยุดความฟุ้งซ่านได้ แล้วก็ต่อมามันก็เมื่อพัก ได้ระดับหนึ่งเขาเรียกว่าควรแก่งานเนี่ยควรแก่งานควรแก่ที่จะทำงานได้พิจารณาได้ก็ ลุยต่อ
บางทีจิตตื่นมันไม่นอนทั้งวันทั้งคืนสองวันก็มีแล้วค่ะ
มี
มีจิตตื่นเนี่ย
มีมีมีอืม
หลวงพ่อบางสมมุติว่าคนส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อย พิจารณาหรือสังเกตนะสมมติโยมที่จะเป็นเหมือนกันนะ
อืม
บางทีก็นั่งนั่งนั่งดูเดี๋ยวเอ๊ะดูพิจารณาตัวไหนที่เป็นไตรลักษณ์
อืม
บางทีหยิบยกขึ้นมามันไม่ค่อยได้นะค่ะ
อืม
เราจะทำไงให้จิตมันรู้ไอ้ตัวเอาอย่างที่หลวงพ่อมีพฤติกรรมสังเกต
อืม
พฤติกรรมตัวเองอะค่ะสังเกตนู่นนี่ให้มันเป็นไตรลักษณ์
อืม
อันเนี้ยหยิบยกตรงเนี้ยค่อนข้างยากเหมือนกัน
อืมเออก็ถามดีนะ
อืมค่ะ
คือบางทีเนี่ยไตรลักษณ์เนี่ยเราไม่เห็นในปัจจุบันหลวงพ่อก็ใช้วิธีเปรียบเทียบกับอดีต
ค่ะ
ต้องใช้วิธีเปรียบเทียบเช่น อดีตก็คือเคยโกรธใช่ไหม
ค่ะ
มันเคยโกรธแล้วก็นึกขึ้นว่าเอ้ยเมื่อวานนี้มันโกรธหรือเมื่อวันก่อนมันโกรธ แต่ตอนนี้มันไม่มีนี่เนี่ยเทียบกันอย่างเนี้ยตอนนี้มันไม่มีจึงเห็นว่าความโกรธเนี่ย มันเกิดดับได้ แต่ใช้วิธีเปรียบเทียบไง
ใช้เปรียบเทียบ
เออเพราะว่าเราเรามองไตรลักษณ์ที่เป็นปัจจุบันเนี่ยบางครั้งมันยังไม่โชว์ยังไม่เห็น
ค่ะ
เห็นไม่ได้เนาะ
ค่ะ
พอเห็นไม่ได้ปั๊บเราก็เทียบกันอย่างเงี้ยพอเทียบปั๊บมันก็เห็นความมีแล้วก็ความหมด แม้กระทั่งร่างกายเนี่ยอย่างร่างกายปัจจุบันเนี่ยเรามองเป็นไตรลักษณ์เนี่ยมันก็ยังเป็นก้อนอยู่ตลอด
ค่ะ
เราก็เทียบว่าไอ้ตอนเล็กอ่ะเออตอนเล็กๆตัวแค่ไหนใช่ไหมแล้วโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่ามันก็ไอ้ของ ไอ้ตอนนั้นอะจากเล็กเท่านั้นต่อมามันโตขึ้นไอ้ความเล็กเท่านั้นก็หายไปเนาะมันก็โตขึ้นเอาโตขึ้นอีกมันก็หายไปอีกแล้วก็โตขึ้นอีกเนี่ยก็ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเป็นปัจจุบัน ไอ้เนี่ยเนี่ยบางทีสิ่งไหนที่ ที่พิจารณาไม่เป็นก็พิจารณา เอาเปรียบเทียบกับอดีตเนาะเปรียบเทียบกับอดีตกับปัจจุบันแล้วก็จะเข้าใจได้ แต่ว่าบางครั้งถ้าเราเจอไตรลักษณ์บางอย่างที่เป็นฉับพลันเนาะ อย่างอย่างหลวงพ่อพูดแบบให้เขาพวกเราเข้าใจง่ายๆเนี่ยน่าจะเห็นภาพ เอาอย่างอันนี้ยกมาหนึ่งตัวอย่างนึกได้ ก็ตรงที่ไอ้ไอ้แมงป่องมันต่อยขาไงเนี่ย หลังจากทำวัดเช้าแบบนี้แล้วก็เดินไปทางผ่านศาลาก่อยแล้วมันมืดเนาะเราไม่ได้เปิดไฟฉาย เดินเดินปั๊บโดนโดนยึกเจ็บอ่ะพอเจ็บปั๊บเนี่ยพฤติกรรมทางทางร่างกายทางจิตใจเนี่ยเอาเล่าเรื่องพฤติกรรมทางกายก่อน มันก็สะบัดเนาะ สะบัดเท้าปุ้งไปแล้วรองเท้าก็หลุดกระเด็นไปแล้วไอ้ความเจ็บมันก็คือมันมันมันเยอะเยอะหลายอาการน่ะเนาะ แต่จิตเนี่ยมันไวแล้วตอนนั้นมันไวถึงพฤติกรรมทางกายอ่านี่พูดถึงทางกายเนาะมันมีการเคลื่อนไง เคลื่อนเองไม่ได้เจตนาไม่ได้จงใจเคลื่อนเคลื่อนแล้วก็สุดท้ายมันหมดแล้วเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเห็นความหมดอะ ว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่ที่เป็นเหตุการณ์อะ มันหมดไปแล้วแล้วก็มาอยู่เป็นปัจจุบันปัจจุบันก็คือตอนนี้เดี๋ยวนี้ นึกออกใช่ไหมพฤติกรรมที่ที่มันหมดไปแล้วก็คือการสะบัด แล้วก็เกิดอะไรก็ไม่รู้ยึกยักยึกยักไปหมดอะนะ มันหมดแล้วอันนี้ก็เห็นเห็นความหมดเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นว่ามันเกิดเร็วแล้วหมดเร็ว เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
เกิดเร็วหมดเร็วเหมือนกับบางทีหลวงพ่อก็เหมือนกันเนี่ยใช้วิธีจิ้มหลังอะที่ข้างหลังๆเนี่ยส่วนนั่งอยู่ดีๆไม่ไม่รู้ตัวเนาะมีคนมาจิ้มปั๊บเนี่ยลองนึกภาพออกเลยเกิดแล้วหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เออเนี่ย มันหมดเร็วอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยพอ พอจับทางตรงนี้ได้แล้วต่อไปมันมันจะง่ายไงเพราะมันรู้จักแล้วรู้จักสังเกตแล้วต่อมา อยู่ๆปั๊บ บางที อะไรก็ได้คือมันเห็นความดับเลยอ่ะหรือแม้กระทั่งเสียงของตัวเองถือว่ามีเกิดอะไรขึ้นมันดังเอ๊ะอ้าว หมดแล้ว อะอะไรนะก็หมดแล้วหรืออืม ก็เฮ้ย มันเห็นไงเห็นความหมดอ่ะ ก็มันทำมันทำให้เหมือนกับว่าไม่ต้องทำอะไรไงโดยโดยความเป็นตัวตนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแต่เห็นมันทำไง เป็นครั้งเลยเนี่ยเนี่ย
เป็นเองด้วย
เออมันเป็นเองแล้วก็รับรู้ได้เป็นครั้งไงหมายความว่ากายเคลื่อนไหวเนี่ยมันเคลื่อนเอง รับรู้ก็รับรู้ได้เองอะแล้วไม่มีผู้ทำอะใช่ไหม โอ้โหเป็นงานกรรมฐานได้อย่างดีเลย ไม่ก็โหว่าไปแล้วมันเยอะกรรมฐานแค่ <coughs> ดับแล้ว โยมเคยสังเกตมาก่อนไหมถ้าหลวงพ่อไม่พูดแบบนี้เช่นมันมัน am I อะเนาะ I am ก็ได้ <coughs> เนี่ยถ้ารู้สึกตัวเนี่ยมันมันรู้นะว่ากำลังทำอะไรอ่ะเพราะบางที เวลาบางทีมันยังไม่ <coughs> ไม่ไม่ไม่ออกเสียงเลยมันรู้แล้วแต่คนที่มีสติจะมีการประคับประคองเพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่นไง
อืม
ประคับประคองก็คือว่า ถ้ามันจะแอมมันคันจริงเนี่ย
คอยบังคับมัน
คือเหมือนกับว่านิดนิดหน่อยหน่อยก็เรียกว่าเป็นการ
นี่
เดี๋ยวนะใช้คำว่าเป็นการประคองอะประคอง ที่ประคองเพราะมีสติเพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่นแต่ว่าถ้ามันมันรุนแรงก็จำเป็นไงไปจำเป็น
ประคองอาการ
<coughs> อะไรแรงๆสักทีหนึ่ง เนี่ยมันฝึกได้แล้วลองสังเกตความดับสิ ถ้าเราเข้าใจโหมัน เดี๋ยวถึงบอกว่าจะรู้หรือไม่รู้อะแต่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วดับไปอยู่แล้วไงแต่ถ้ารู้มันก็เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าเห็นว่าเออมันเป็นเช่นนี้มันเป็นเช่นนี้จะได้ถอดถอนว่ามันไม่เป็นเราไงใช่ไหม เออมันมีหมดแหละ เนี่ยที่เล่ามาเนี่ยน่าจะต่อไปมันนึกได้บ้างเลยนะเวลามันเกิดอะไรขึ้นนะเหรอเวลาแอมเวลาขากเวลา อะไรเงี้ยอืม
รู้รู้อยู่แต่มันเป็นมันเป็นแล้วมันออกบ่ได้ต้องอ๋อให้มันลงก่อน
ก็ไม่เป็นไรแต่รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว อย่างอย่างหลวงพ่อนั่งข้างๆเนี่ย คือไม่ไม่อยากจะว่าใครหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องปัจจตังอ่ะถ้าอาศัยประโยชน์จากพวกนี้มันจะเห็นความจริง
รอบๆ
มันจะเห็นความจริงได้ ความจริงคือมันเกิดแล้วก็ดับเนาะที่โยมถามเนี่ยก็ใช้หลักสังเกตอย่างเงี้ย จนกระทั่งบางอย่างเราก็ไม่ยังไม่ได้สังเกตแต่สิ่งที่สังเกตแล้วก็เข้าใจมันได้ ทั้งกาย คือสังขารทั้งปวงแหละทั้งกายสังขารทั้งวจีสังขารทั้งจิตตสังขารเห็นไหมมันเกิดเองอะ อย่างพวกเราที่พูดนะหลวงพ่อถึงบอกว่าเริ่มต้นจากการไม่พูดก่อน เริ่มต้นเลยนะจากการไม่พูดก็อ่าเริ่มต้นจากการไม่พูด และตอนนี้ต้องมีสติมันสติมันระลึกได้เป็นเป็นครั้งช่วงๆว่าเออยังไม่พูด แต่ตรงที่มันระลึกได้ว่ายังไม่พูดอ่ะ สังเกตไหมตรงนั้นมันพูดข้างในไปแล้วว่ายังไม่พูด อ่าก็กลายเป็นเห็นเห็นจิตเนาะเห็นจิตที่มันพูดขึ้นมาว่ายังไม่พูดเออแล้วก็มันก็จิตก็พูดอีกว่า เออดีเหมือนกันว่าไม่ไม่พูด มันรู้สึกรู้ตัวดีอันนี้ก็เป็นจิตอีกแล้วก็เห็นจิตอีกอ่ะเอาเนี้ย แล้วพอฝึกอย่างนี้ก็กลายเห็นเห็นสังขารเลยอ่ะกายสังขารก็คือกายที่เคลื่อนไหวใช่ไหมมันก็ยังรู้อยู่เนี่ยจริงๆอ่ะแค่มีสติรู้กายสังขารอย่างเดียวก็สามารถรู้วจีสังขารรู้จิตตสังขารได้ หรือ รู้วจีสังขารที่มันพูดไม่พูดเอาอย่างเดียวนะต่อไปมันก็รู้กายสังขารได้รู้จิตตสังขารได้ หรือต่อมารู้จิตตสังขารได้มันก็รู้วจีสังขารได้ว่าไม่พูดรู้กายเคลื่อนไหว แค่รู้อย่างเดียวจับหลักให้แม่นเลยแค่รู้อย่างเดียวสามารถรู้อย่างอื่นได้หมดเลย ง่ายๆเลยนะ เอาเอาเอารู้อย่างเดียวเป็นฐานไว้ก่อน เหมือนถ้าไม่รู้อย่างเดียวมันกลายเป็นไม่รู้อะไรเนาะ รู้เช่นรู้ไม่พูดเนี่ย เดินไปมันก็รู้ มันคิดก็รู้ไม่คิดก็รู้ โหยง่ายเลยนะถึงเนี่ย นี่ลองไปทำนะพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าถ้าเราพูดแล้วถ้าโยมไม่ลองทำมันก็ไม่รู้อยู่ดีแหละ ลองทำแค่ไม่พูดอะ แล้วต่อไปก็จะรู้เวลามันเผลอพูดอะ มันอาจจะเผลอพูดไป พอบางคนนะ บางครั้งอาจจะพอเผลอพูดปั๊บมันระลึกรู้ทันทีแล้วก็จะหยุดพูด หรือบางคนอาจจะเผลอไปหลายขณะเนาะ เป็นหลายขณะแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าอ่ะพูดอีกแล้ว แล้วก็หยุดพูด แล้วก็ แล้วก็ไม่พูดแล้วก็อยู่ๆปั๊บ มันก็ยังรู้อยู่ยังรู้อยู่อย่างเงี้ยแต่มันก็หลงบ้างรู้บ้างแต่ไม่เป็นไร ก็เรียกว่ารู้บ้างไม่รู้บ้างอะนะเพราะชีวิตมันเป็นเช่นนั้นแหละ แล้วก็ต่อมามันก็รู้มันก็รู้อยู่ว่า ยังไม่พูดแล้วมันก็พูดในใจว่าเฮ้ยนี่ไม่พูดมาเป็นชั่วโมงแล้วไอ้เนี่ยมันก็คิดอีกก็เห็นอีกอ่ะเออแล้วก็อยู่แบบอาการอย่างเงี้ย แต่พอมันเผลอนะลองสังเกตนะพอมันเผลอปั๊บเนี่ยมันก็จะเผลอต่อเนื่องจนกว่ามันจะระลึกรู้ว่าเผลอนู่น เนี่ยเนี่ยลองไปใช้เออลองไปใช้กันบางทีเรา มาเนี่ยเราอยู่เป็นเพื่อนกันเวลาเราคุยกันเราก็ไม่รู้ตัวไง ไม่รู้ตัวเสร็จต้องต้องฝึกไงเออต้องฝึกเหมือนกับ จะลองฝึกเนี่ย เดินไปด้วยกันแต่ลองฝึกแล้วก็ไม่พูดแล้วเพื่อนก็พูดแล้วเราก็รู้ว่าเรายังไม่พูดแต่ในใจตอนนั้นเราจะพูดแล้วเราจะพูดแล้วก็เห็นไง แล้วก็ทีนี้ ถ้ามันมีเหตุผลจำเป็นจริงๆต้องพูดเราก็ต้องพูดนะพอพูดเสร็จพูดเสร็จก็จบเสียเมื่อหมดธุระต้องพูดอ่ะก็จบเสียแล้วอีกคนนึงก็ชวนคุยพูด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  ไอ้เราก็นึกในใจมันก็เป็นความคิดอีกนี่มันรู้ตัวไหมวะ <laughs> เนี่ยก็เห็นตัวเองคิดอีกเงี้ยมันรู้ตัวไหมวะเงี้ยก็เห็นตัวเองคิดอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่พูดพูดพูดเพื่อนก็ควรคุยไปเรื่อย อันนี้นี่กำลังพูดถึงตัวเองนะแต่ตัวเองไปรู้เพื่อนแล้ว แล้วก็พอรู้ปั๊บมันก็พูดในใจอย่างที่หลวงพ่อยกตัวอย่างว่าเฮ้ยมันรู้ไหมนะว่ามันมันเผลอพูดไปแล้วอะ แต่เนี้ยที่
ไอ้เราก็พูด
เออที่ที่หลวงพ่อบอกว่าพอมันรู้มันรู้อะไรมันก็พูดอะนะเนี่ยตัวนี้แหละ
ไป
แล้วก็พออยู่อย่างนี้เสร็จทำให้ต่อเนื่องมันยิ่งตั้งมั่นไงมันยิ่งตั้งมั่นยิ่งตั้งมั่นยิ่งตั้งมั่นยิ่งมีจิตมีสมาธิมี มีจิตสติที่ตั้งมั่นเขาเรียกว่ามันมีอินทรีย์แก่กล้ามากขึ้นไง แต่สุดท้ายมันก็ก็ต้องพูดอยู่ดีแล้วก็เรียนรู้แบบเนี้ย โอ้ยดีออก ยิ่งแล้วเป็นกรรมฐานที่ง่ายด้วยนะ แล้วเป็นกรรมฐานที่ไม่กระทบกับคนด้วย ถ้ากระทบก็มีอย่างนี้แต่ไม่เกี่ยวกับเราเช่นเราไม่พูด กระทบกับคนที่พูดกับเราเขาบอกทำไมมึงไม่พูดวะมึงโกรธกูหรือเปล่าวะ ทำไมมึงแย่อย่างนี้วะเอ้าอันนั้นก็คิดของเขาเองนั่น ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ทำผิดอะไรนี่แต่ อีกคนหนึ่งเขาไม่เข้าใจเขาคิดของเองตอบเองถามเองตอบเองกลายเป็นเขาเกลียดเราเองอ่ะเพราะว่าเขา ถามเองตอบเองสุดท้ายมันอยู่ที่เขาอะแต่ตัวตัวเราก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่เหมือนเดิมอะ นี่นี่บางทีมันก็มีนะแบบเนี้ยโอ้ยฝึกเล่นๆไปอย่างเงี้ย มันน่าฝึกออก <laughs> เออยิ่งเพียรใช่ยิ่งเพียรยิ่งแตกฉานยิ่งเข้าใจอะไรเยอะเลยตรงเนี้ยมันก็เกิดขั้นรู้เองเห็นเองเข้าใจเองอะไร ก็เป็นจิตอีกดวงหนึ่งแหละจิตรู้จิตเห็นจิตเข้าใจจิตวิมุตติจิตมันมีหลายจิตอะแต่ทุกจิต ดับไม่เหลือดับหมดเมื่อวานที่ที่โยมถามมันเนาะ จิตทุกจิตอะเกิดเป็นขณะเดียวแล้วก็ดับเลยอะ ตรงเนี้ยมันจะ เนี่ยพวกนี้มันเลยเข้าใจไง ตำราเนี่ยมันก็เป็น ตำราคือถูกเขียนโดยผู้รู้เขาผ่านมาแล้วเขาปฏิบัติเขาก็มาเขียน ทีนี้ถ้าเราไม่ฝึกเราอ่านตำราอย่างเดียวเนี่ยมันได้แต่ความรู้ของผู้อื่น แล้วเรานึกว่าเรารู้แล้วแต่จริงอ่ะรู้จากคนอื่น แต่ถ้ารู้จริงนี่นี่เนี่ยอย่างที่หลวงพ่อเล่าเลยเนี่ย
ต้องทำเอง
รู้เองเห็นเองเนี่ยต้องอย่างที่ที่หลวงพ่อแนะนำเลยอ่ะเออ หนาวเองเย็นเองเจ็บเองทุกข์เองเครียดเองสุขเองรู้เองเออ <laughs> เนี่ยไอ้รู้เองเนี่ยแล้วก็มาพูดได้เองอ่ะแต่เนี้ยเนาะพอมันรู้แล้วมันก็มาพูดได้เองแบบเนี้ย เออ
แต่ถ้ารู้รู้จากที่ฟังทุกวันทุกวันมันไม่ได้
ไม่ได้
ถูก
มันมัน
มันต้องมามาเพียรเอง
เพียรอย่างที่เล่าอ่ะเนี่ยเออไปไปทำไปทำเอง ป่วยแล้วไม่กินยาเองอ่ะเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> มันทุกข์อ่ะมันเครียดอ่ะมันทุกข์อ่ะมันอยากจะ ไอ้จิตดิ้นดิ้นอยากจะกินอ่ะแต่ไม่ทำตามอ่ะแล้วก็มันก็ไอ้จิตอ่ะเนาะมันก็เอาแนะนำจิตมันก็แนะนำว่าต้องกินยานี้ดีอ่าว่ากินยานี้แต่ไม่ทำตามอ่ะไอ้จิตมาบอกเฮ้ยมึงดื้อจริงนะทำไมมึงไม่ทำอ่ะเห็นไหมโอ้โหในตัวเดียวมันแยกร่างมันตั้งตั้งหลายดังอ่ะเนาะ ตัวคิดอ่ะมันมันสงสารไอ้ตัวตัวตัวจิตอ่ะมันสงสารกายจะตายไป มันหาทางออกทุกเรื่องแหละไม่มีหรอกที่ว่าอยู่เฉยๆอ่ะ เนาะมันบอกให้ทำอย่างนั้นให้ดูแลอย่างนี้อย่างนี้ แล้วจิตดวงอื่นที่อยู่ในร่างกายอื่นมันก็มายุ่งกับเราด้วยนะต้องไปหาหมอนี่สิ <laughs> มีหลายจิตมากเลย แต่สุดท้ายนะแต่ถ้าแยกแยกออกมาเป็นแต่ละอย่างนะเนี่ยที่เรียกว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เพราะมันเป็นเป็นคนไม่ได้ไงแต่ละอย่างเนาะมันมันเป็นแค่อาการเป็นแค่เป็นแค่จิตอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยเราหลงผิดมาเยอะมากว่าเป็นเราเป็นเราแล้วเลยก็ทุกข์กัน แต่ถ้าเข้าใจแล้วว่าทุกข์มันเป็นเราที่ที่ไหนอะสุขมันเป็นเราที่ที่ไหนอะ ทุกอาการเนี่ยทุกดวงจิตอะมันไม่เป็นเราไง เนี่ยพ้นทุกข์ได้แล้วเนี่ยถ้าว่าเข้าใจถูกว่ามันไม่ใช่เราไม่เป็นเรา เพราะมันเป็นนั่นนะ <laughs> เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนู่นแต่มันไม่เป็นเราอ่ะ ก็ไม่มีผู้ไงไม่มีผู้เป็นอ่ะไม่มีผู้ทุกข์ไม่มีคือมันไม่มีผู้ไง รวมถึงผู้เกิดก็ไม่มีคือที่เกิดมันไม่ใช่เราไงเออที่เกิดมันก็คือจิตใช่ไหมจิตกับกายอ่ะมันเกิดอ่ะ เนี่ยจิตก็คือเยอะแยะแยะที่หลวงพ่อยกตัวอย่างมันเกิดอ่ะแล้วมันก็ดับอ่ะมันก็ไม่ใช่เรา กายมันก็คือธาตุอ่ะดินน้ำไฟลมอ่ะมันก็ไม่ใช่เราอ่ะ รวมแล้วทั้งกายทั้งจิตอ่ะ ก็มันไม่ใช่เราอ่ะ เออมันเกิดมันดับอ่ะอ่า เนี่ย มันแค่เกิดดับอ่ะมันไม่ใช่เราอ่ะแต่ที่ไม่เกิดไม่ดับคือมันไม่ใช่กายและไม่ใช่จิตอ่ะ ก็เรียกว่านิพพานอ่ะ นิพพานก็คือคือเข้าใจได้ว่าสิ้นยึดแล้วคือเข้าใจถูกหมดแล้วอ่ะเข้าใจแล้วอ่ะเข้าใจถูกแล้วอ่ะ แล้วก็เข้าใจถูกก็ไม่ยึดแล้วไม่มีผู้ยึดแล้วไม่มียึดแล้วนั่นน่ะตรงนั้นแหละมันมันไม่เป็นอะไรแล้วนั่นเนี่ยนั่นแหละนิพพานมันมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่นิพพานต้องเป็นนู่นเป็นเป็นตัวเป็นตนคือนิพพานคือมันเข้าใจถูกแล้วว่าอืมอันนี้ก็ไม่ใช่เรานี้ก็ไม่เป็นเรามันไม่มีเราแล้วก็ไม่มีใครยึดไม่มีเป็นอะไรแล้วไม่มีผู้ยึดแล้วอ่ะ เนี่ยก็เป็นนิพพานนะ <laughs> นิพพานไม่ต้องไปหาหรอกแค่เข้าใจเป็นปัจจตังว่า บัดเนี้ยขณะเนี้ยมันไม่ได้เป็นอะไรแล้ว เออ ไม่ด้วง ขณะนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ไม่มีใครไม่เป็นอะไรแล้วคือมันไม่เป็นพูดให้ฟังว่ามันไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะ เออ นั่นแหละคือ ถึงนิพพานเรียบร้อย ไม่ต้องไปหาว่าตัวนิพพานมันคืออะไร หน้าตาแบบไหนต้องวางจิตยังไง มันไม่ต้องวางจิตยังไงมันเข้าใจแค่อย่างที่พูดประมาณเนี่ยพูดให้ฟังว่าเออมันไม่เป็นอะไรแล้ว อืม เนาะอันนี้พูดให้ฟังนะ เออ ถ้าถ้าสมมติว่าโยมมันในจิตมันพูดให้ฟังบอกไม่เป็นอะไรแล้วก็ ก็ให้รู้ว่าไอ้ที่มันพูดก็ไม่ก็มันแค่พูดเหมือนกับพูดขึ้นมาให้รู้เฉยๆอ่ะ
แล้วผู้ที่นิพพานแล้ว
เออไม่ต้องไปยึดถือ อืม
จิตที่มันบริสุทธิ์แล้วจิตเดิมกลับไปสู่จิตเดิมแท้แล้ว
อืม
หลังนะหลังจากนั้น แต่ละท่านเดินมรรคต่อไหม
ไม่ต้องหาแล้วหยุดหยุด
ก็ไม่เดินมรรคแล้ว
หยุดแค่ไม่ต้องเป็นอะไรแล้ว
แล้วก็ไม่ต้องเดินมรรคด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> มันจบหมดแล้ว
เพราะเห็นเห็นบางคนน้องน้องผู้ปฏิบัติเขาจบแล้วแต่เขาก็เดินมรรคอยู่นะ เลยงงง
ก็ คือแบบนี้คือมันเป็นขณะเนาะ
ค่ะ
ทุกขณะจิตเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อพูดนะสมมติว่าขณะนี้เดี๋ยวนี้นะสมมติว่าเข้าใจเนาะ
ค่ะ
เข้าใจแบบไหนเข้าใจแบบว่า คือมัน มันไม่เป็นอะไรแล้ว มันไม่มีมันพ้นทุกข์แล้วอะสมมตินะเข้าใจว่ามันไม่เป็นอะไรแล้วแล้วมันไม่เป็น จริงๆแค่คำพูดคำเดียวก็น่าจะพอเนาะครอบคลุมทั้งหมดแล้ว สมมติว่าขณะจิตตอนนี้มันเข้าใจว่า บัดนี้เดี๋ยวนี้ ไม่เป็นอะไรแล้ว จบแล้วไม่มีไม่มีผู้เดินมรรคไม่มีผู้อะไรแล้ว
อืม
มันมันเพราะมันไม่มีมันไม่มีแล้วอ่ะเพราะมันจบแค่จบ แต่ถ้าถ้ายังมีต่อก็เป็นขณะจิตเนาะเช่น เอ้ย มันยังมีการพิจารณามีการสังเกตอยู่เนาะมีการเรียนรู้อันนี้เขาเรียกว่ามันเดินมรรคทางจิตแต่ก็ไม่มีผู้เดินถ้าเข้าใจถูกกันเนาะ มันเป็นเรื่องจิตมรรคจิตอ่ะคือมันมันมันเดินปัญญามันทำของมันอ่ะมันก็ไม่มีผู้เดินอ่ะ อันนี้ก็เป็นพูดพูดให้ฟังอีกว่า มันก็เป็นแบบนี้แหละเพราะจิตมันก็ยังมีการเกิดมีการปรุงแต่งอยู่เนาะมันก็เดินมรรคของมัน แต่ว่าถ้าพูดถึงว่า ถ้าเข้าใจ ต้องเป็นขณะยังไงก็ให้กลับมาพูดว่าเป็นขณะกันแล้วกันเนาะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าเวลาถามเนี่ยสมมติมันก็เป็นขณะเนาะ
อืม อืม
ไอตอนหยุดถามมันก็ดับไปแล้วแล้วก็อยู่มาก็ถามก็เป็นขณะใหม่แล้วก็มันก็ดับอีกแล้วก็ถามใหม่ก็เป็นขณะใหม่ให้เข้าใจแบบนี้ก็ก็น่าจะจะได้อยู่เป็นขณะเป็นขณะเป็นเออ
ขณะเป็นขณะขณะ
กายก็เป็นขณะวจี วจีสังขารก็เป็นขณะจิตก็เป็นขณะ รวมแล้วก็เป็นขณะเออเป็นขณะเป็นขณะแต่ก็ ก็ไม่มีใครแล้วนี่ตอนเนี้ย
อืม
ไม่มีใครแล้วนี่เข้าใจเรื่องไม่มีใครแล้วนี่นะเออ
เข้าใจแล้วจ้า
พอเข้าใจเรื่องไม่มีใครเสร็จแล้วเนี่ย มันก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็พูดไปฟังว่ามันก็คือบรรลุแล้ว <laughs> บรรลุแล้วบรรลุถาวรเลยพอเข้าใจเป็นเป็นขณะเป็นขณะว่ามันไม่มีใครเนาะ ขณะนี้ก็เข้าใจถูกเข้าใจได้ อืมเข้าใจได้ขณะนี้ก็เข้าใจถูกเข้าใจได้ขณะนี้ก็เข้าใจถูกเนี่ยเนี่ยมันเริ่มเริ่มต่อเนื่องกันแล้วเนี่ยต่อเนื่อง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  เนี่ย จะเรียกว่าถาวรก็ มันก็บอกไม่ถูกเพราะว่าชีวิตยังไม่ตายอ่ะเนาะก็เอาเป็นขณะแล้วก่อน <laughs> เป็นขณะขณะ
คือสภาพธรรมมันจะปรากฏของเขาเอง
ใช่ใช่ อืมเป็นทุกขณะเลย เนี่ยทุกขณะเนี่ยนี่เนี่ยนึกออกนะ ก็ไปพูดเดี๋ยวเป็นขณะหนึ่งเสียงไก่ขันก็เป็นหมดแล้วเนี่ยไอ้ตัวพูดเนี่ยมันก็จะพูดมันก็ทีละขณะของมันเนาะไอ้เสียงก็เป็นรวมแล้วสภาวะธรรมแต่ละอย่าง เป็นแต่ละขณะหมดเลย
อืม
เป็นแต่ละขณะหมดเลยที่ตอนนี้ถึงหลวงพ่อเคยบอกว่าให้ฟังให้รู้เป็นครั้งเสียบ้างมันจะได้รู้จักเป็นขณะ เนาะฟังเสียงเนี่ยเป็นครั้งเป็นครั้งเป็นครั้ง อะไรก็ได้หัดหัดฟังเนี่ยตรงเนี้ยที่มันตรงกับที่โยมถามว่ามองยังไงถึงว่ามันเป็นไตรลักษณ์เพราะนั้นต้อง รู้เป็นครั้งให้เป็นน่ะ
ดูเป็นครั้งครั้ง
เออรู้เป็นครั้งไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นรสเป็นกลิ่นเป็นเสียงเป็นสิ่งที่กระทบกายธรรมารมณ์ หัดรู้เป็นครั้งให้เป็นแล้วก็จะเข้าใจว่ามันเกิดดับอยู่ในตัวตรงนั้น แต่บางอย่างรู้ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรผ่านไปก่อนเอาที่รู้เป็นเนี่ยมันก็พัฒนามันชำนาญมากขึ้น เนาะ